อยู่ไหนเราก็ไม่อดตาย <laughs> เพราะเราหาได้ทุกที่ เป็นอาหารเราได้หมด เขาเรียกอะไรนะ กินผักกินหญ้า สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็ออกกำลังกายอีกแล้วครับ ปั่นจักรยานวนไปวนมาอยู่บริเวณบ้านนี่แหละครับ บริเวณ เดอะไนน์โฮสเทล at เชียงราย หน้าสิงห์ปาร์คนะครับ ปั่นไปปั่นมารอบแล้วรอบเล่านะฮะ ก็เพื่อเป็นการออกกำลังกาย อย่างน้อยอยากให้ร่างกายของตัวเองนั้นเข้ารูปเข้าร่างกับเขาบ้าง หลังจากที่บวมๆมา นานพอสมควรนะฮะ หลังจากที่เราปั่นจักรยานเสร็จนะฮะ ถึงเวลาวันนี้ผมจะเข้าห้องเรียนธรรมชาตินะครับ ไม่ได้ไปไหนไกลนะฮะ บริเวณบ้านนี่เหมือนกัน ต้องบอกว่าทุกจุดทุกมุมของบ้านหลังนี้ มีขุมทรัพย์เยอะมากเลยทีเดียว บางครั้งเราอาจจะไม่รู้ คนธรรมดาอย่างเราๆนะฮะ ต้นไม้ใบหญ้าก็คิดว่าเป็นหญ้าหมดเลย แต่จริงๆแล้วซ่อนขุมทรัพย์ไว้เยอะมากนะฮะ วันนี้พี่จินนะฮะ เธอจะไขว่าในบริเวณบ้านของเรานี้มีขุมทรัพย์อะไรซ่อนอยู่บ้าง เดี๋ยวไปดูกันครับ อะไร ทำอะไรครับ
ฮะใบบัวบก
ทำอะไร มันเกิดขึ้นธรรมชาติเหรอ
ใช่ครับ ขึ้นเอง
ไงเนี่ย
นี่ไง
แล้วเห็นได้ไง
ก็เห็นอยู่
ทำไมเราเห็นทุกอย่างเพราะอะไรเนี่ย
ฮะ
เห็นทุกอย่างเพราะอะไรเนี่ย
เพราะเรามองอะไรก็เป็นกินได้หมดเลยไง <laughs> ใช่
เออเห็นอะไรกินได้หมด ใครจะคิดว่ามีใบบัวบกอยู่ใต้ชิงช้าแห่งนี้
นี่ได้ตั้งเยอะ
คุณจิน อยู่ที่ไหนก็กินได้
ตัวนี้คือ นี่ ต้นนี้คือผักกาดนก มันเกิดขึ้นตามธรรมชาติ
มันชอบสถานที่แบบไหน
เย็นเย็นชื้นชื้น
อ่าฮะ
ไม่ ไม่แห้งแล้งอ่ะ ไม่แห้งพอเนี่ย กินได้ ต้มได้
เอาไปกินยังไงอ่ะ
กินสดก็ได้เนี่ย หอมมาก
ผักกาดนก ขึ้นเองตามธรรมชาติชอบที่ชื้นๆใช่ไหมพี่จิน
อ่อนนะกินได้
เดี๋ยวเราจะชิมซิว่าผักกาดนกเนี่ย รสชาติถ้าเป็นใบเขียวๆอย่างเงี้ยรสชาติเป็นยังไงซ่าๆเหรอ
ซ่ามันจะออกซ่า
ซ่าๆแล้วก็ออกความเขียวเล็ก
ใช่หอม
ๆหอมอืมอร่อย
อร่อยมันหอม
อืมนะอย่าคิดว่าเป็นหญ้า
<laughs>
เพราะอะไรถ้าเราคิดเป็นหญ้าแล้วเป็นไง
ก็บางคนเขาไม่รู้ไง ถอนทิ้งหมดเลยไง
อืม
ส่วนมากอ่ะ เขาจะไม่รู้กันอ่ะ ให้เราก็กิน
คือเขาไม่รู้เหมือนที่เรารู้ไง
ใช่
คือเขาอาจจะเคยชินว่ามันคือหญ้า แต่เขาไม่เคยกินกันไง ส่วนใหญ่ก็จะซื้อตามตลาดก็ผักสามัญ
อ่า ใช่
คะน้า
อ่า
ผักกาด
ปกติของเขา
ปกติของเขาอยู่แล้ว แต่เขาไม่เคยเจอแบบว่า เออ ต้องไปหาแบบนี้
มีตามธรรมชาติกินได้หมดทุกอย่าง
มันก็สนุกดีนะ ผมพยายามหาข้อมูลเกี่ยวกับผักกาดนกนะครับ แต่ว่าอาจจะมีชื่อที่คล้ายคลึงกันในหลายชื่อ ทำให้ไม่สามารถที่จะยืนยันได้ว่า แท้จริงแล้วผักกาดนกตามชื่อท้องถิ่น คุณลักษณะสรรพคุณเป็นอย่างไร เอาเป็นว่าพี่จินยืนยันว่าเป็นผักกาดนกที่รับประทานได้ แค่นี้ก็เป็นความรู้ใหม่สำหรับเราแล้วครับ คือพี่จินบอกว่าให้ไปลวกจิ้มน้ำพริก คือต้องคนที่รู้จักอยู่กับพื้นที่
ใช่
รู้จักเข้าป่า รู้จักเข้าสวน ก็จะเป็นการสืบทอดรุ่นต่อรุ่นว่าอันนี้กินได้อะไรกินไม่ได้
ใช่
คือถ้าเป็นคนรุ่นใหม่เนี่ยอาจจะไม่รู้จักแล้ว
ไม่รู้ ไม่รู้แน่นอน
เนาะ ผักพื้นบ้านยังมีอะไรที่น่าสนใจซ่อนอยู่ อยู่ในมุมไหนนั้น เราจะพยายามสืบค้นและตามหามาให้ทุกท่านได้ชมกันอีกนะครับ แต่ที่แน่ๆ การเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุด รู้จักเรียนรู้ก็เอาตัวรอดได้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ